ทุกคนครับวันนี้มาอวดหมึกกรุบครับ แต่ว่าเป็นไซส์แบบ ยี่สิบสี่ ซองเลยครับทุกคนอันนี้กี้ไปกดมาจาก Sunsu Official Shop อ่านะครับผมไปกดมาเลยทุกคนไม่ต้องแบบว่าไปตามหาแล้ว แต่ว่าสมัยนี้เขาก็มีแบบเยอะขึ้นแล้วนะ พวก ซี เจ เซเว่น อะไรเงี้ยเติมของไปก็เจอแล้วส่วนใหญ่นะครับ มันเป็นอันนี้ก็มีแบบกล่องด้วย อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เดี๋ยวเปิดก่อนนะ เรามาลองชิมกันว่ารสชาติเขาจะเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อ อันนี้จะเป็นไซส์ซองใหญ่ครับทุกคน มันจะใหญ่กว่าปกติเนาะ อันนี้คือซองซองใหญ่ อันนี้ซองเล็กนะครับ แต่ก็เป็นซองเล็กแบบ ยี่สิบสี่ ซองอืมมา มาชิมกัน ทาสรักหมึกกรุบอย่างเรา จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่คนชอบก็ชอบเลยทุกคน เออ คนที่ไม่ชอบก็จะมีความรู้สึกแบบ อืม แปลกๆ อืม อืม มันเพลินๆอ่ะ ดีนะ ชอบแบบ กินตอนแบบขับรถ อืม แต่จะชอบบี้บี้อย่างเงี้ยกันนะ ซองเล็กของเขามัน กี่กรัมอะแต่ซองใหญ่ของเขามันสิบแปดกรัม น่าจะประมาณเท่าหนึ่งนะทุกคน ใครไม่อยากแบบไปตามหา ก็กดที่ Sunsu Official Shop ของเขาไปเลย เอ้า อยู่ข้างล่าง เหมือนตอนล็อตแรกๆเลยอ่ะ เออ ล็อตแรกๆเขาก็ทำอยู่ข้างล่าง อืม แต่พอล็อตหลังๆของตรงซองเล็กเขาก็มาทำข้างบนละ อันนี้เป็น เผ็ดน้อยนะ ไม่เผ็ด เผ็ดดั้งเดิม อืม ก็เหมือนเดิม แต่ ใหญ่ขึ้นครับ อืม ชอบหัวกี้ก็ชอบมากินกับสาหร่ายแบบนี้ครับทุกคน ทุกคนลองลองดูคอมเมนต์นะ ก็จะมีคนเมนต์ว่า อุ้ยชอบมาก หมึกกรุบคือแบบติดตัวไว้เลยอย่างเงี้ยครับ เออ เจอที่ไหนต้องหอบมากับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ไม่ว่ากันทุกคน แต่ละคนมีความชื่นชอบที่แตกต่างกัน แต่กี้กับเพื่อนนี่คือ ชอบมาก ส่วนใหญ่นะ คนที่ชอบจะเป็น กลุ่มแบบ เด็กๆน้องๆอย่างเงี้ยครับ รุ่นอายุประมาณกี้อย่างเงี้ย ประมาณยี่สิบเก้าอย่างเงี้ย ก็จะแบบกินแล้วแบบอืม บางท่านบางคนงงๆแต่สำหรับกี้คือเป็นคนชอบกินหม่าล่าด้วยแหละมันเป็นกลิ่นหม่าล่า อุ๊ยซองใหญ่ก็ดีนะ ได้เยอะเชียว ชอบจริงชอบจัง อืม ถือก็ไม่น่าเชื่อเนาะมันสามารถแบบกินเป็นกับข้าวได้เลยทุกคน มาโดยส่วนตัวนะ ชอบซองเล็กมากกว่ารู้สึกว่า มันคุมปริมาณการกินของเราได้ <laughs> แต่แนะนำเลย ไปกดแบบยี่สิบสี่ห่อแบบนี้นะทุกคน ที่มันยี่สิบสี่ห่อเล็กนะครับอืม คือกี้รู้ละ จริงๆมันรสชาติเหมือนกันแหละ แต่ไอห่อเล็กเนี่ย ด้วยความที่มันเหมือนแบบมันจะคลุกน้ำได้ดีกว่าซองใหญ่มันก็เลยจะดูเหมือนเข้มข้นกว่า อืม มันแบบมันแบบเข้าใจไหมมันแบบเขาเรียกว่าไงนะ พอมันซองมันเล็กอ่ะน้ำน้ำที่ใส่มามันก็จะคลุกเคล้าพอดีกันอย่างเงี้ยครับ ความรู้สึกนะ มันทั่วถึงมากกว่าเนี่ย มาทั้งอวดแล้วมาบอกข่าวด้วยครับไปกดได้นะทุกคน ซันสุ Official Shop อืม ใน TikTok เขาไลฟ์ขายเรื่อยๆ ใครที่บ้านไกลเซเว่น ซีเจ ไปกดเลย เพราะว่า เดี๋ยวนี้ถึงแม้ว่าเขาเติมของเยอะแล้วนะทุกคนแต่ว่า บางทีไปบางเซเว่นเจอรสเดียวเจอสีแดง ไปบางเซเว่นเจอแต่สีส้มอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้เจอที่เราแบบอยากได้จริงๆหรือกี้อย่างเงี้ยชอบทั้งสองรสกินคละๆกันไป บางทีต้องไปสองเซเว่น สามเซเว่น สองซีเจเลยอะ เวลาขับรถนะ เคี้ยวทีละนิดทีละนิดนะอื้อหือคือกี้เป็นคนแบบขับรถเวลากลับบ้านหรือขับยาวๆขับคนเดียวอย่างเงี้ย สิ่งที่จะทำให้กี้ไม่ง่วงเขาคนความทุกคนคือ การแบบให้ปากได้เคี้ยว จริงเนาะถ้าปากได้เคี้ยวอะไรอ่ะเหมือนสมองจะทำงาน แต่ถ้าเกิดร้องเพลงเฉยๆ นู่นนี่นั่น ซ้อมคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย ไม่หาย ต้องได้เคี้ยว พอเคี้ยวปุ๊บสมองทำงานเป็นเหมือนคนแบบ มีความสุขกับการกินจริงๆอะทุกคนพอได้เคี้ยวปุ๊บสมองมันแล่น หายเครียดหายง่วงด้วย ชอบ แต่งงแค่ว่ามันเป็น สิ่งของขนมของกินที่คนชอบชอบเลยคนไม่ชอบก็จะแบบ รู้สึกแปลกหยุยไปเลยอันนี้เราพูดกันตรงๆ เด็กๆสมัยนี้เขาชอบกินอะไรที่แบบ feel แบบเอามาห่อสาหร่าย ดี ไอ วาย บางทีก็กินข้าวสาหร่ายแล้วก็ปูอัดใช่ไหมเออ เนี่ยหมึกกรุบก็เลิศ อืม ไปจัดครับท่านรักหมึกกรุบทั้งหลายแหละ <laughs> บ๊ายบายครับ